ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรา ยกตัวอย่างเป็นเหรียญ 5 บาทนะครับ ชนิดบางนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่มีราคาประเมินไว้ ค่อนข้างจะเป็นที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาททั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เพื่อที่ จะได้ ให้กับ พี่ๆน้องๆครับได้ รับชมข้อมูลกันโดยทั่วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญ 5 บาททั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งสั่นให้กับช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้ เป็นกำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ แต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ซึ่ง มียอดผลิตออกมาที่ถือว่า ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีราคาประเมิน ไว้ที่น่าสนใจเลย เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์นะครับ คิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 6 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วน ทางด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ชิดขอบเหรียญนะครับ ชิดขอบเหรียญด้านที่เห็นนี้นะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ส่วนขอบนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ ส่วนด้านบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2552 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ชิดขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันกับด้านหน้านะครับ ส่วน ลวดลายนะครับ ลวดลายของ กระเบื้องนะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ มองตามรายละเอียดแล้ว ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนกับบางรุ่นนะครับ บางรุ่นก็ ลายกระเบื้องอาจจะหายไปนะครับ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับสำหรับ ยอดผลิตนะครับของ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2552 นี่นะครับจะมียอดผลิตอยู่ที่ 308 ล้านนะครับ 283,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง ยอดผลิตออกมานั้นถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสม ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ รับทราบข้อมูลในส่วนนี้โดยทั่วกันนะครับ ยิ่ง เป็นเหรียญเก่าเก็บแล้วก็อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ราคาก็ อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับยิ่ง มีข่าวออกมาว่ามีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของบ้านเราต่อไปครับ ยิ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมไว้นะครับ บางคนก็อาจจะเก็บไว้เพื่อ ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ ภายในภาคหน้าส่วนบางคนก็อาจจะเก็บไว้ เพื่อเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ เราก็ ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2552 นี้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นปี พุทธศักราช 2553 นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกระสาบนะครับคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 6 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วน ทางด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นนะครับ สีขาวๆและสี ออกแดงๆคล้ำๆนะครับ นั่นก็คือ ส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2553 นะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทรุ่น นี้นะครับ มีลวดลายที่ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็สวยงามครับ อย่างเช่นลายกระเบื้องนะครับ หรือว่าลาย ลวดลายของตัวพระอุโบสถเองก็ตามนะครับ จะ มีลักษณะออกมาที่ค่อนข้างจะชัดเจนเห็นได้ชัดนะครับ จึง เป็นอีก เหรียญหนึ่งนะครับ ส่วน ยอดผลิตนะครับของเหรียญ 5 บาทปีพ.ศ. 2553 นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 20 ล้านนะครับ 403,000 เหรียญนะครับซึ่งถือว่ายอดผลิตออกมา ถือว่าออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับนั่นก็เป็นเหรียญ ที่หายากติดลำดับอีกรุ่นหนึ่งนะครับจึงเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วนราคานะครับราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับชนิด บางนี้นะครับเป็นรุ่นปีพ.ศ. 2551 นะครับซึ่งก็ยังมีลวดลายที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสวยงามนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับมียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญ หายากติดลำดับต้นๆนั่นเองนะครับเราก็มาดู กันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกระสาบนะครับคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาท เส้นผ่าศูนย์กลางครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก6 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่วนทางด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะมี เป็นรูปเฟืองจักรนั่นเองนะครับส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับส่วนด้านบนก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือ ปีพ.ศ. 2551 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับตัวจะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ5 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่6 ล้านนะครับ225,000 เหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับสำหรับเหรียญชนิด5 บาทนะครับนั่นก็คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับต้นๆนะครับของเหรียญชนิด5 บาทนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับเนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นี้นะครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิต เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับค่อนข้างจะสูงนะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ200 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูล ที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวันสำหรับ วันนี้นะครับถ้าหากข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปครับเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ